ทุกๆคนสวัสดีค่ะ มาค่ะมา ยายหน่อยพาลงสวนค่ะนี่กระตาไปเก็บผักอีตูเพิ่งมาจ้ะ บริเวณบ้านสิไปสวนจ้ะ ประมาณนี้จ้ะ นี่ละค่ะ ประมาณนี้ล่ะมาค่ะ เข้าสวนกันค่ะ เข้าสวนกัน ไปเบิ่งสวนผักงามๆของยายหน่อยค่ะ ค่ะ เบิ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นซุ้มบักองุ่นค่ะ ซุ้มบักองุ่น จ้ะ ไปนี่ก็จะเป็นสวนจ้ะ บรรยากาศสวนค่ะ ค่ะ ชมเลยค่ะ เบิ่งสวนได้หน่อยค่ะ งามคักจ้ะ เบิ่งค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ถือกระตาค่ะ ความสุขหลายค่ะ อันนี้ทั้งหลังสิเป็นป่าบักเขือจ้ะ ป่าบักเขือ จ้ะ ข้างนี่ก็สิเป็นบักเขือจ้ะ บักเขือคือกัน ข้างหลังก็สิเป็นบักทั่วค่ะ บักทั่ว อย่างมันนี่ก็สิเป็นป่าบักเขือค่ะ ป่าบักเขือทั้งหมดนะคะทั้งหลังแน่หน่อยป่าบักเขือจ้ะ ข้างในนี่ก็สิเป็นป่าบักพริกจ้ะ เป็นป่าบักพริก บักมะละจ้ะ นี่ค่ะ ป่าบักพริกบักมะละผักกะเพรา ถั่วพลูอยู่ทางในค่ะ มาอีกก็สิเป็นสวนค่ะ สวนบักเขือทั้งหมดเลยค่ะ เขือทั้งหมดเลย จ้ะ ค่ะ เบิ่งค่ะข้างหลัง บักเขือทั้งหมดจ้ะ เขือทั้งหมดเลยเด้อค่ะ บักเขือ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบักพริกบักเขือคือกันค่ะ พริกบักเขือ บักพริกจ้ะ ข้างในนี่ก็สิเป็นอีกโล่งปลูกโล่งหนึ่งค่ะ ป่าบักเขือได้ค่ะนี่ป่าบักเขือ ทั้งนั้นก็สิเป็นป่าข้าวโพดค่ะข้าวโพดไทย บักอือไทยจ้ะ ตะไคร้จ้ะ สวนในฝันค่ะสวนในฝันค่ะชีวิตพอเพียงอีหลีค่ะ เบิ่งค่ะ ข้างในก็สิเป็นพริกหนุ่ม มะละ ฝั่งนี้ก็สิเป็นบักเขือเทศจ้ะเขือเทศ ผักอีตูกะเพราโหระพาจ้ะ นี่แหละค่ะร่วมๆค่ะ ร่วมๆแต่หน่อยไม่โล่งปลูกสองโล่งค่ะ โล่งหนึ่งนี่ก็อีกโล่งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ งามๆค่ะ นี่ก็สิเป็นบักเขือตอแหลจ้ะเบิ่งจ้ะ เขือตอแหลทั้งหมดเลยค่ะเบิ่งค่ะ งามๆค่ะ ทั้งหลังนี่ก็สิเป็นบักเขือ เบิ่งค่ะ บักเขือทั้งหมดเลยเด้อค่ะนี่ เบิ่งค่ะ เขือ เขือตอแหล คุณค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ดงบักเขือคักๆแน่ๆค่ะ เบิ่งค่ะ นี่ล่ะค่ะ สวนพอเพียงของยายหน่อยค่ะ นี่ค่ะ อยากกินหยังก็ปลูกเอาจ้ะ เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะ งามๆค่ะ